สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมค่ะ พามาสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เจริญเติบโตนะคะ ทั้งผักแล้วก็ดอกไม้ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตมะเขือเทศค่ะ ที่เราปลูกก็มี ทั้งริมรั้วนะคะ แล้วก็ข้างกำแพงนะคะ ข้างกำแพงก็อยู่ตรงด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูตรงข้างกำแพงก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นมะเขือเทศแบบเลื้อยเนาะที่เราได้ปลูกตรงกำแพงค่ะ ตอนนี้เขาก็เจริญเติบโตดีแล้วก็มีบางส่วนเนี้ยเริ่มสุกแล้วนะคะ ส่วนที่สุกที่เราเก็บไปแล้วก็มีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศพันธุ์โตนะคะ พันธุ์นี้มีชื่อว่าฮันนีมูนค่ะ เขาเจริญเติบโตดีมากค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่างลูกนี้นะคะ อันนี้ก็เต็มฝ่ามือเลยนะคะ ลูกโตมากเลยนะคะ เขาก็ออกดอกออกผลค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะ บางต้นนี่ก็สูงเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไปค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศเราก็เริ่มสุกไวนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ มีอากาศถ่ายเทหมุนเวียนดี ก็เป็นการลดการเกิดเชื้อโรคด้วยค่ะ อย่างถ้ามาดูตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็เริ่มสุกก็มีนะคะ ซ่อนอยู่ใต้ใบเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มสุก มีพวงล่างคราวที่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไปนะคะ พวงนี้สุกแล้วนะคะ ยังเห็นเป็นขั้วอยู่เลยนะคะ อันนี้เราก็เก็บไปแล้วค่ะ พอ ด้านล่างเราเก็บเกี่ยวไปเนาะ ด้านบนเนี่ยก็เริ่มสุกนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศแบบที่เราทำซอสมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาชื่อว่าซานมาซาโน ดกค่ะ ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศแบบเชอรี่นะคะ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ ซูมจากกล้องจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะดกมากเลยนะคะ พันธุ์นี้เนี่ยมีชื่อว่าซันเกรฟค่ะ เกรฟที่แปลว่าองุ่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ ลักษณะผลของเขาเนี่ยคล้ายองุ่นนะคะ นั่นก็เป็นที่มาของชื่อนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยนี่ก็สุกแล้วนะคะ อันนี้เราก็สามารถเก็บไปรับประทานได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เราก็เก็บได้ การเก็บก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เวลาสุกเขาก็จะออกมาอย่างง่ายๆเหมือนกันนะคะ แบบนี้เขาก็จะออกมาอย่างง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ คล้าย ผลคล้ายกับองุ่นค่ะ แล้วรสชาตินี่ก็อร่อยมากเลยนะคะ ทานเล่นๆได้เลยค่ะ เขาจะมีรสชาติหวาน นี่ค่ะเพื่อนๆ พวงหนึ่งนี่ก็จะโตนะคะ อย่างนี้เนี่ยค่ะ ตัวอย่าง อันนี้นี่ดอกหนึ่งพวงนะคะ เพื่อนๆ เขาก็มีเยอะแบบนี้เลยค่ะ นี่ดอกหนึ่งพวง นะคะ อย่างด้านล่างนี่ก็ห้อยแบบนี้เลยนะคะ จากมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูมะเขือเทศ อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนั้นเป็นเบบี้พลัมเนาะ ก็อยู่ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราหันกล้องมาทางนี้หน่อยนะคะ ตรงนู้นก็มีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ปลูกหลายที่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบพุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นเบบี้พลัม เบบี้พลัมก็เริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้ต้นจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณเมตรกว่าๆนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเบบี้พลัมค่ะ เขาก็เริ่มสุกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จากมุมนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปริมรั้วด้านนู้นนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศแบบเลื้อยนะคะ ที่เราปลูกริมรั้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนั้นนะคะริมรั้วอันนั้นก็เป็นมะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศนี่นะคะเขาชอบแสงแดดนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคนมีแสงแดด 6-8 ชั่วโมงเขาก็จะเจริญเติบโตดีนะคะแล้วก็ เวลาแดดส่องมะเขือเทศเนี่ยเขาก็ทำให้มะเขือเทศนี่สุกไว แล้วก็มีรสชาติดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือเทศเราแข็งแรงปราศจากโรคนะคะหรือ ลดการเกิดเชื้อโรคกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้เราได้ตัดแต่งกิ่งไปในคลิปคราวที่แล้วนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศเขาก็เริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี้นะคะอันนี้ก็เป็น พันธุ์นี้เรียกว่าฮันนีมูนนะคะเวลาเข้าสุกเนี่ยก็จะไม่เป็นสีแดงค่ะเพื่อนๆจะเป็นสีชมพูเข้มๆแบบนี้ค่ะขนาดผลก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็ลูกถัดมา โตขนาดนี้นะคะพวงหนึ่งก็มีประมาณ 4-6 ผลนะคะเดี๋ยวมาดูข้างบนนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้แบบโตมากเลยอันนี้แบบล้นฝ่ามือเต็มฝ่ามือเลยค่ะ อันนี้นะคะ มีหลายผลด้วยนะคะ ดูแบบนี้น่าจะเห็นชัดเจนดีกว่านะคะวันนี้นี่แดดจัดหน่อย อาจจะดูยากหน่อยนะคะนั่นก็เป็นอีกพวงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพันธุ์ฮันนีมูนค่ะเพื่อนๆรสชาติดีมากนะคะอร่อย ถัดมานี่นะคะอันนี้เป็นมะเขือเทศแบบที่เขาทำซอสมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เริ่มสุก นี่ค่ะ อันนี้ก็ดกค่ะ อันนี้มีหลายพวงเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราซูมให้ดูขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลูกเล็กๆก็มีนะคะ ด้านใน ที่ใบบังอยู่ก็มีเนาะแล้วก็ถ้าขึ้นไปก็เป็นลูกเล็กๆก็มีค่ะ แล้วเริ่มออกดอกข้างบนก็มีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เด็ดยอดแล้วเนาะเพราะว่าเราต้องการเก็บไว้ จำนวนจำกัดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่นี่เนี่ย ช่วงฤดูปลูกมีสั้นนะคะก็ประมาณสัก2 เดือน หรือ2 เดือนกว่าๆเนี่ยอาจจะมีเหมยขาบนะคะหรือน้ำค้างแข็งเนาะ เขาก็ไม่มีเวลาเจริญเติบโตแล้วก็ไม่มีเวลาสุกนะคะเราก็เก็บไว้ประมาณ 6-7 พวงนะคะ โดยปกติเนี่ยเขาจะเก็บไว้ประมาณ 4-5 พวงนะคะหรือ 5-6 พวงนะคะนี่เราเพาะเมล็ดไว้เนาะเราก็เก็บไว้เยอะหน่อย มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็เจริญเติบโตดี อันนี้เราปลูกในดินนะคะเพื่อนๆเขาก็เจริญเติบโตดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเป็นพันธุ์ฮันนีมูนค่ะเพื่อนๆดกนะคะ ดกมากเลย การดูแลต้นนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราก็คอยให้ปุ๋ยเขานะคะเพราะว่าเขาออกดอกออกผลแล้วนะคะก็กำลังสุกแล้วด้วยนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้นี่ก็เป็นปุ๋ยน้ำค่ะเพื่อนๆเราก็ให้ทุกๆ 7-10 วันค่ะ เขาก็จะสุกไวนะคะ ส่วนที่เป็นผลเล็กๆเนี่ยก็จะเจริญเติบโต ขึ้นอีกเนาะ ปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยน้ำค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นปุ๋ยสำหรับมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้ผสมน้ำนะคะตอนที่เราผสมน้ำส่วนผสมเราก็อ่านด้านหลังนะคะว่า สัดส่วนเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็รดมะเขือเทศของเรา นะคะ ในท้ายคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเราก็พาเพื่อนๆมาดู อันนี้เป็นกิ่งกระโดงนะคะที่เราได้ปักชำนะคะพอเขาออกรากมาแล้วเนาะ เราก็ได้นำมาปลูก อันนี้ค่ะในถุงพลาสติกสีดำนะคะที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ แดดจ้าหน่อยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ต้นมะเขือเทศที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะได้มาจากกิ่งกระโดงเนาะเราปักชำจากกิ่งกระโดง เราปลูกนะคะในถุงสีดำนะคะแล้วก็ ในกระถางนี่ก็ปลูกอันนี้ก็มาจากกิ่งกระโดงที่เราได้ปักชำนะคะเพื่อนๆนะคะ การเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆเด็ดกิ่งกระโดงทิ้งนะคะ เอามาปักชำก็ได้ค่ะมีประโยชน์นะคะอย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆเริ่มมีผลมะเขือเทศเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ข้อดีของการใช้กิ่งกระโดงมาปักชำเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตไวนะคะออกดอก ออกผลดีอย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆดอกเยอะเลยนะคะขยับขึ้นมาก็มีดอก เยอะเลย ข้อดีข้อที่2เนี่ยค่ะเพื่อนๆบางทีเนี่ยถ้าเราเอาเมล็ดมะเขือเทศพันธุ์ที่เขาผสมพันธุ์มานะคะอย่างเช่นเขาเรียกว่า F1 หรือ F1 นะคะ มาเพาะเนี่ย เราก็จะได้ผลมะเขือเทศอย่างที่เขาบอกนะคะแต่ถ้าเราเก็บผลมะเขือเทศนะคะ เอามาเก็บเมล็ดมานะคะมาเพาะเองเนี่ยมันอาจจะกลายพันธุ์ไปนะคะแต่ว่าถ้าคุณนำกิ่งกระโดงเนี่ยมาปักชำ คุณก็จะได้มะเขือเทศ เหมือนกับ ต้นที่คุณเอากิ่งกระโดงมาค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ การอัปเดตมะเขือเทศวันนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ มะเขือเทศที่เขาสุกแล้วนี่นะคะ อันนี้เราก็สามารถเก็บไปรับประทานได้นะคะ อย่างลูกนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เก็บไปรับประทานได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกนะคะ ว่ามะเขือเทศของเราเนี่ยโตถึงไหนแล้วนะคะ สุกมากถึงไหนแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ